สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเล่น อะไรมันชื่ออะไรวะอัลฟ่า <laughs> อัลฟ่านะครับเป็นสายแทงค์นะครับผมโอ้โหทีมฝ่ายตรงข้ามบอกเลยว่า mage เยอะมากนะ อันนี้ก็ต้องออกเวทเยอะๆครับผมในคลิปนี้นะจริงๆจะออกเป็นแทงค์ปกติแหละแต่ว่า ในเมื่อเขาแบบมาเยอะเราก็เยอะเหมือนกันนะผมฝ่ายตรงข้าม โคตรจะเวทเลยเวท3รวมป่าด้วยมั้ง ใช่ไหมช้างกับ ยูดอล่านะครับผมแล้วก็มีตัวกูชิออนอีกเป็นป่าเวทอีกคูแรง แรงมากๆอันนี้ผมมาเล่นเป็นโลมิงนะผมโลมิงนะ ถ้าไปเล่นในแรงคงแบบ <laughs> ไม่มีสิทธิ์นะผมไม่มีสิทธิ์ได้เล่นนะ นี่ skill หนึ่งไปเลย <coughs> ใน rank นี่ไม่ค่อยได้จับหรอกนะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นอัลฟ่า มันก็มีตัวแก้เยอะครับผม ถามว่ามันแรงก็แรงนะถ้าเป็น damage ดูนี่นี่เห็นไหม ฟาด skill ไปเข้าลึกเลยนั่นแหละเขาต้องเยอะนะครับมีโล่เมื่อกี้มีโล่ อะไรอะไรหรือกูชิออนเล่นเพื่อนเราแล้วแบบ ข้อเสียคือแบบเดินช้าไงบอกไม่ถูกรู้ว่ามันช้าเอง โอ้ยเมื่อกี้ skill กด <laughs> ว้าว เฮ้ย คารีน่าไม่เอาอ่ะ โอ้โห คารีน่า ผมแปลกใจอยู่นะแบบว่าคารีน่าต้นเกมนะรู้สึกว่าเขาไม่เอาเลยนะ แบบ อาจจะไม่อยากเล่นหรือเปล่าเอาแล้วเราเลือกมาทำไมอ่ะ หรือว่าแบบโดนแย่งตำแหน่งแล้วแบบ งอแงแล้วเหรอ คงเป็นอย่างนั้นนะครับผมช่างเขาเถอะ ตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนของนี้เป็นรองเท้า <coughs> damage เดียว ช่วงนี้ฝนตกนะผมก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะส่วนตัวผมเองเป็นภูมิแพ้ก็ต้องมีไอกันบ้างแล้วครับผม <coughs> นั่นแหละครับผม โอเค เดี๋ยวดักตรงนี้ครับผม เราจะออกเปลี่ยนรองเท้านะครับผมเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า กันสถานะ โอ้โหมาเฮ้ยมามันมาให้กดโล่แล้วเนี่ยกดสะท้อนแล้วเนี่ยเข้าให้หน่อยเข้าหน่อยเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละ โหรับ damage เพียวๆกลับบ้านไปเอาเลือดกัน
I am not human, but something
ตอนแรกเห็นไหมยังแรงขนาดนี้เลยนะผมต่อไปมันแรงกว่านี้แน่นอน
more.
<laughs> กูชวนมันแรงอยู่แล้ว เป็นสาย burst damage เป็น burst เวทด้วยนะ
Time to upgrade the system.
เราต้องมีกันเวทพวกอาทีน่าพวกโล่อะไรต่างๆเยอะแยะต้องมี เคเลนครับเคเลน ถ้าเล่นเป็นอัลฟ่าเล่น damage ผมบอกว่าโคตรแรง มันแรงจริงๆนะผมแต่ข้อเสียคือ มันมีตัวแก้อ่ะโดนผลักก็ไม่ได้ใช่ไหมโดนผลักไปก็เสียระยะ skill นะครับผมโดน stun ก็ไม่ได้อีกแหละ นะครับ เป็นเธอที่ต้องเข้าจังหวะ2อย่างนี้เข้าจังหวะ2นะผมตีตีตีแตกเอ้ามันโดดเข้าหลอดเอ้ยโดดไม่ใช่หลอดเดี๋ยวเตามันโดดเข้าเตา
By a heart.
ใช้การโยกศัตรูเอ้ยโยก นี่ครับโยกไปโยกมาครับผมโยกไปโยกมา จะพูดยังไงดีวะลิ้นพันกันละ <laughs> คือ เดินไปปุ๊บมันจะใช้วิธีการโยกเลยเข้ากิบป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมขี้เกียจตามอ่ะ คือตัวผมอ่ะมันเดินเท่อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่คิดจะวิ่งเลย <laughs> ไม่เหมือนชูอ่ะวิ่งปุ๊บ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 ถึงแล้วนะ ใช้ step การเดินเร็วนะ ความเร็วเคลื่อนที่ไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ มันช้า ไปไม่ได้ดังใจแล้วโดน slow โดนอะไรก็จบแล้วเนี่ย
Recharged.
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
Alpha, standing by.
เลยเล่นเป็นแท้งไปเลยนะผม เนี่ยเล่นเป็นแท้งไปเลยครับอย่าไปคิดอะไรมากครับรับ damage รับตีนก็พอหน้าที่เขาเนี่ยคารีน่ายืนได้เฉยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเอาพิมพ์อะไรมาไม่รู้
Execution at its finest.
ไม่เข้าใจครับผม ไม่มีบทบาทเลยอ่ะยังไม่แบบไม่หวือหวาเลยฟาร์มก็ไม่ฟาร์มยืนแช่ วิ่งไปวิ่งกลับนะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าชูไปแย่ง buff หรือเปล่า มันอาจจะมีส่วนนะเอ๊ะแต่ว่าชูไปแย่งอยู่หรอผมเห็นแต่ชูวิ่งไปเลยอ่ะ ก็รอดูก่อนแล้วครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
Motion.
เอามาอะไรนี่มาโยนยกมาหนึ่งทีครับผม ulti ยกครับผม เปิดโอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะเพื่อนไม่เห็นเหรอเพื่อนอยู่ข้างหลังนะบูโน่
No other way than the Alpha.
<laughs> จะได้เว้ยเอาไปเอามาจะได้วะ <laughs> ทำได้ยังไงวะเนี่ย ฟาดเขาตัวเอา เพื่อนมันเติมอ่ะ <laughs> เพื่อนมันเติมอ่ะทุกคน โอ้โห เพื่อนเขาเติมแต่ว่าเราแบบบูโน่มาช่วยเมื่อกี้คือจบแล้วอ่ะทำไมบูโน่ไม่ช่วยอ่ะ อยู่ข้างหลังแท้ๆเลยนี่โอ้ได้มาแล้วครับ ได้หลอดเอ้ยไม่ใช่ได้เต้าโอ้ยติดหลอดแล้วเกินนะ <laughs> ติดหลอดจังเลยนะเนี่ย
Saber.
วันนี้ก็เป็นวัน
A clumsy work in progress.
ที่ 14 นะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับผม แนะนำใช้สิทธิ์กันให้คุ้ม ค่าอย่าให้เสียไปเฉยๆ
I am not human, but something
นั่นเอง อ่ะ
more.
คราวนี้เราก็ รอ โอ้ยอันดัตมันเปิด vision
Motion
อันดัตมันเปิด map ให้เห็นนะ
synchronization.
นี่ครับผมเก็บเลนให้ครับ ได้เงินไม่เยอะหรอกเล่นของแท้ง
No other way
รำคาญจังเลยตัวเนี้ย
than the Alpha
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยกูชิออนเล่นเพื่อนเราอะมันดักเพื่อนนี่งัดแม่งเลยงัดไปเลยครับผมดีมากเพื่อน
way.
ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่อยากจะกันเอาไปทำไม recall ใส่เขาอย่างนั้นล่ะเพื่อน recall ไม่ว่าครับต้องฆ่าให้ได้ไม่งั้นโดน recall คืนนะนี่อุ้ยตายแล้วตายแล้วกันโดนคืนจริงด้วยอ่ะ แหมเข้ามาขนาดนี้แล้วตายเถอะ <laughs> ไอเราอะตายเถอะ
No.
<coughs> แต่ว่ามันได้เมื่อกี้ได้ตัวเพิ่มไอ้ได้อะไรนะ ก็คือฆ่าได้อยู่นะเมื่อกี้ คุ้มค่าอยู่นะ นั่นแหละครับผมเรียบร้อยโอ้หลบทัน <laughs> โยกถูกทางเขาเรียกว่าโยกถูกทาง โอ้อันดัดโดนไปหน่อๆเลยเอาคารีน่าเดินมาหยุดเดินอีกแล้วแล้วก็ไม่ทำอะไรอ่ะยืนดูเพื่อนอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเกมมันก็ไม่สนุกสิครับ ไม่สนุกสิครับ เดินยากดิครับเกมมันก็เล่นยากเลย ออกเข็มขัด เข็มขัดต่อไปก็ต้องกันเวทนะออกกันเวทผมจะออกเป็น เกาะไฟครับผมเกาะไฟที่เป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะ ไอตัวนั้นละมันจะมีเผาด้วยนะครับเวลาเคลียร์คลิปเคลียร์อะไรมันง่ายอย่างนี้ไงมันง่ายยังไงเรา กดเข้าไปฟาดเข้าไปเจ็บไหมเจ็บใช่อยู่เก็บให้หน่อยเพื่อนเก็บให้หน่อยอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Beta.
เพื่อนไม่เก็บช่วยเลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะตายนะตายเหมือนกันวะช่างมันเถอะ มาผม ดักมันเนี่ย ดักไอ้เนี่ย ต้องดักมันนะ เมื่อไหร่มันจะออกมาว่ากูมันหนีแล้วล่ะบูโน่ บูโน่มึงนิ่งจัง กูว่ามันหนีไปแล้วนะ กูดูก็ได้ นั่นไงกูว่าแล้วมันไปแล้ว มันต้องไปแถวไหนทางหนึ่งแหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ มันไม่ค่อยหนีจากเลนตัวเองเท่าไหร่หรอกไอ้เนี่ย อ้าวอันดูชอันดูชอันดูชต้องโดนอันดูชโอ้ยโอ้โหเยอะจังเลยโอ้โหหน้าหลังเลยหน้าหลังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้เจ็บ โอ้ทั้งสายฟ้า โอ้ทั้งอะไรอะปืนกลสเตน <laughs> เอาอันดัตไม่จบว่ะอันดัตไม่จบว่ะโอ้โหถอยได้ไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยากถอยไม่ไหวอ้าวไม่เอาเอา <coughs> ยอมรับว่า <sighs> ไม่ไหวจริง ยืนแทงเมื่อกี้แบบว่าไม่ไหว
To upgrade the
<laughs> โดน slow แล้วแบบ
Hang in there.
โคตรไม่ไหว ขนาดออกของกันแล้วนะ มันก็ได้เท่านั้นจริงครับผม อืดมาก เอ้ยยิงมาใส่เราว่ะ มันจะยิงใส่คาริหน้าอย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันโดนเราเข้าใจไหมอันดุชอันดุช อันดุช stun เพื่อนเข้ามาหน่อย เอาฉางเอ๋อสิไอ้มึงไม่เอาฉางเอ๋อเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เอาฉางเอ๋อต่อได้ฉางเอ๋อฟันไปหนึ่งทีไอ้หนู อยู่ดอล่าอยู่ดอล่า อยู่ดอล่าไปแล้วอะ ได้มาได้มาครับผมได้มาอ้าวจัดมาเลยนะ แต่ว่าชูเล่นดีนะชูเล่นดีนะถึงจะห้าวไปหน่อยก็เถอะ แต่ปัญหามันอยู่ที่คารีน่าเราไม่ห้าวเลยอ่ะไม่เล่นเลยอ่ะ เขาแทบไม่เล่นเลยเห็นไหมครับผมเขาแบบเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมสันนิษฐานไว้ว่าชูไปแย่ง buff หรอ มันก็มีช่วงที่ผมเห็นอยู่นะว่าแย่งอยู่แต่ว่า
By a heart.
ก็ไม่ได้แย่งขนาดนั้นเปล่ายังไง buff มันก็ขึ้นมาแล้วนะ มันจะไปเก็บ buff ก็ได้ แต่มันไม่สามารถฟาร์มอะไรได้เลยเอาเข้าเลยเข้างัดเลยงัดเลยอ๋อ <coughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเลยครับไม่ไหวจะเคลียร์ช้างเอ๋อว่ะ ช้างเอ๋อว่ะงัดหน่อยได้ไหมอยากงัดอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยจะหนีไปไหนวะโอ้โหแล้วแบบยืนเล่นเลย
Hang in there.
<laughs> ช่างเถอะอย่าแพ้อย่าแพ้ใจเย็นๆ มาแล้วครับผมโล่อาร์ทีน่านะครับผมต่อไปผมก็จะเอาเป็นโล่ทองดีกว่าเนาะ
Saber.
นะฮะโล่ทองดีกว่า
A clumsy work in progress.
แบบกันเน้นๆเลยอ่ะแบบคือกันเพื่อกันโดยเฉพาะเลยนะครับผม กันให้เพื่อนเล่นเลยครับผม จริงๆเล่นตัวแท้งเลยก็ได้นะแต่ว่าผมอยากจะเล่นทำคอนเทนต์ไงเราก็เล่นอัลฟานี่แหละทำคอนเทนต์ดีครับผมมี damage ด้วย ถามว่าอึดก็ดูอึดอยู่นะทรงจะอึดอยู่นะ
Absolute loyalty.
นี่นี่นี่ครับผม
Creator.
เอากันเวทมาก่อนเอาผ้าคลุมกันเวทก่อนส่วนผสมอะไรนั่นนี่นี่ครับผมไม่ตาย เฮ้ย ไปจิ้มมันหน่อยเพื่อน ไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้ เยอะเยอะจังเลยเยอะจังเลยงัดหนึ่งทีงัดหนึ่งทีจี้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  เอา ต่อเลยเพื่อนเอาไงดี เอาให้มันได้เพื่อนเอาให้มันได้เอาให้มันจบนะ แล้วมันจบนะความหวังอยู่ที่นายสองคน ครับเธอหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> จบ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 เลยจบเลยบูโน่จบ นั่นแหละโอ้โหบูโน่อย่างเอาครับผมเกมนี้เขาแบกเราเต็มที่เลยนะฮะบูโน่แล้วก็มิยะเล่นเป็นนะมิยะเล่นเป็น หลบเป็นมีลูกล่อลูกชนดีนะผมบวกกับ อะไรอ่ะมีชูที่ดีปกติไม่ค่อยเจอชูอย่างนี้นะแต่ว่าก็ตายเยอะเหมือนกันโอเคตามนี้นะผม